ขัวของจริงั้วของแท้มึงต้องโดนชนไปกูแน่แน่ัวทีมแท้กัวที่แน่มึงต้องโดนตีที่หนากรแทของแท้มึงดู้ไอ้พัวของแท้ของจริงมึงรู้ไ้ของจริงไม่เล่ามึงูทั่วพวกจะทีหนามึงมึงจะมาลวล่องนกระโถโดนกระแทกอาทีตามึงกูึงมันกระแทกกระแทกนาแล้วกูทีแล้วก็แทกกแันามึงก็โยกก็แทกระแทกันามึงก็ลุ้นไปกระแทกกระแทกชอแล้วก็ช่กระแทกกระโถกระถากโะตกันแทก 光着个你呢。光。